สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC คอฟุตบอลครับ ประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราเจอกันนะครับกับโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันเสาร์ 18 ตุลาคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลค่ำคืนวันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีครับกับพี่ๆที่ติดตามผลงานหน้าคลิป YouTube นะครับเมื่อวานนี้ด้วยนะครับ3ตัวที่นัดวางไว้ให้นะครับไม่หลุดไม่พลาดเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับเป็นไปตามบทสรุปที่นัดวางไว้ให้นะครับทั้งหมดเลยนะครับก็ยินดีกับพี่ๆนะครับทุกท่านด้วยนะครับหน้าคลิปยังมาครบขนาดนี้ในชมรมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็เต็มเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับใครที่อยากรับแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าคลิปตามมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมาโอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เนี่ยเราโฟกัสกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเกมคู่แรกนะครับเราจะไปลุยกันที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นอย่างฟูลแลมครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับ ก่อนเกมเริ่มต้นเนี่ยเป็นอาร์เซนอลถูก หยิบยกและมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บุกไปบังคับชนะเท่านั้น1ประตูยก2ประตูกินนัดแนะนำครับวันนี้มองทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลย2เกมล่าสุดของฟูลแลมเนี่ยอยู่ๆก็สะดุดไปซะดื้อๆเลยนะครับแพ้ติดต่อกัน2เกมก่อนพักเบรกทีมชาติและเสียไปถึง6ประตูแสดงให้เห็นว่าคุณภาพในเกมรับไม่ดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้ ฟูลแลมได้เล่นในบ้านก็จริงและถ้าไปดูภาพรวมในบ้านของฟูลแลมถือว่าดูดีเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูรายละเอียด ของฟูลแลมดีๆเนี่ยผมว่า พวกเขาเล่นในบ้านก็ที่มีผลงานที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้เจอกับทีมที่เกรดบอลดีกว่ามาตรฐานดีกว่าหรือว่าอะไรดีกว่าคือใกล้เคียงกันเนี่ยครับก็สามารถเอาชนะไปได้แต่วันนี้เจออาร์เซนอลที่เก็บชัยชนะรวดมา4เกมติดกำลังมีความมั่นใจและในเรื่องของขุมกำลังนะครับความพร้อมแท็กติกนะครับบวกกับแรงจูงใจวันนี้เนี่ยผมว่าอาร์เซนอลยังดีกว่าชนะผมว่าอาร์เซนอลชนะได้แน่ๆไปลุ้นประตูที่2เพื่อเฮก็พอครับวันนี้มองทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลได้เลยครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่ที่2สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับมองไปที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทอฟฟี่สีน้ำเงินครับอย่างเอเวอร์ตันนั่นเองก็แน่นอนครับไม่ได้ผิดแปลกอะไรก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นเนี่ยเป็นเกมในบ้านของซิตี้พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าและถูกมองว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรครับเงื่อนไขวันนี้ต้องชนะขาดลอยครับด้วยผลตามประตู2เมล็ดถึงจะได้เฮนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมไหมเรียบร้อยวันนี้ครับแนะนำมองทีมเยือนอย่างเอเวอร์ตันได้เลยแพ้ไม่ขาดถึง2ประตูอย่างแน่นอนนะครับความได้เปรียบในทุกมุมไม่เถียงไม่ปฏิเสธครับเป็นซิตี้ดีกว่าหมดนะครับความได้เปรียบในบ้านผลงานในบ้านที่ดีเยี่ยมประกอบกับขุมกำลังที่ดีและผลงานโดยรวมที่ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ จุดหนึ่งที่น่าชอบเอเวอร์ตันในคืนนี้นะครับคือตั้งแต่พวกเขาเปลี่ยนผู้จัดการทีมมาเนี่ยผลงานดีขึ้นนะครับเสมอ1และชนะ1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะคริสตัลพาเลซได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับแม้วันนี้ซิตี้เจะได้เปรียบในหลายมิติ และเอเวอร์ตันยังเสียเปรียบด้วยการรับบทออกมาเล่นเป็นเกมเยือน แต่จุดหนึ่งที่นัดเจาะลึกมาคือแนวต้านและกระแส มีการเปิดตั้งต้นขึ้นมาครับ แต่ณตอนนี้มีการปรับไหลลงนะครับทำให้เจ้าถิ่นอย่างซิตี้เนี่ยนัดดูแล้วแหมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับวันนี้เชื่อมั่นเชื่อใจครับเกมรับของเอเวอร์ตันถ้าแพ้จะแพ้แบบวุฒิสูสี1ประตูไม่ขาดลอยถึง2แน่นอน มองทีมเยือนครับอย่างเอเวอร์ตันได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3 ครับ เรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ เจ้าถิ่นอย่าง Nottingham Forest ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับ มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าพี่นัทครับเป็นยังไงสมควรอะไรดีนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่ากระแสมันเบาไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับคู่นี้เนี่ยเงื่อนไขวันนี้ครับเขามองว่าเชลซีดีกว่าบุกมาบังคับชนะเท่านั้นทุกอย่างจบนะครับสำหรับนัดไม่ได้มองว่ามันเบาไปทุกอย่างมีเหตุและผลนะครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่ทีมเยือนอย่างเชลซีฟอเรสต์แย่มากครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการไม่ชนะเลยเสมอ2และแพ้รวดมาถึง3เกมติดๆแถมเกมวันนี้เป็นเกมในบ้านอาจจะดูได้เปรียบนะแต่สถิติในบ้านก็แพ้มาถึง3เกมติดเช่นเดียวกันวันนี้ใครที่มองว่าเชลซีเปิดมาเบาไปไหมผมไม่ได้มองว่าเบาเลยนะครับเพราะว่าเหตุผลคือแบบนี้ครับเชลซีเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัวเจ็บค่อนข้างเยอะแต่ถ้าถามว่าด้วยศักยภาพของตัวนักเตะที่เหลืออยู่มาตรฐานยังดีกว่าไหมยังดีกว่าแรงจูงใจก็ยังดีกว่าครับวันนี้จะบุกมาเก็บ3คะแนนจาก Nottingham Forest ได้อย่างแน่นอนนะครับมองไปที่เชลซีได้เลยนะครับ3ทีมประจำหน้าคลิป YouTube ค่ำคืนวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขขอให้ทุกท่านโชคดีครับ